Yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดู high school ที่อเมริกากันนะคะ ว่าวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลย ปกตินะคะเราจะไปโรงเรียนกับ host sis host sis จะเป็นคนขับรถนะคะ แต่ว่าวันนี้ไปกับ mom ค่ะ
ก็คือจะไปโรงอาหารต้องไปรอเพราะว่าเข้าคลาสไม่ได้จน ยัน7:45ก็คือต้องรอ7:45ตอนนี้ประมาณ7:30นะคะทุกคน ปกติจะมาถึงประมาณ 7:40แต่ว่าวันนี้คือมาเร็วกว่าเดิมนะคะทุกคน ก็เลยแบบไม่ค่อยมีคน ไปเอาอาหารเช้ากัน
ข้าวเช้าที่โรงเรียนแจกฟรีทุกเช้าเลยนะคะ เรากินทุกวันเลยนะ ก็คือเลือกของคาวได้หนึ่งอย่าง แล้วก็ของหวานได้หนึ่งอย่างค่ะ เราเลือกเป็นบิสกิตแล้วก็น้ำแอปเปิลค่ะ
วันหนึ่งนะคะเราก็จะเรียน4คาบ มี Food มี US History แล้วก็ Chemistry แล้วก็ Fashion Design นะคะ ก็ ไปเรียนคาบแรกกัน
คลาสแรกก็คือ food นะคะ บางครั้งเนี่ยคือได้ทำอาหารด้วยนะ แต่วันนี้ไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะว่าแบบสนุกมากจริงๆนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเรียนพวกเกี่ยวกับสารอาหาร อาหาร การใช้ครัวอะไรอย่างงี้ ที่สำคัญครูใจดีแล้วก็น่ารักมากอะ
Time is all by your side. You got it took too long to get it. You got it took too long to get it. You got it took too long to get it. You got it took too long.
อันนี้คือของส่วนกลางนะคะ ที่ไว้ใช้ในห้องก็คือทุกอย่างคือดีแล้วก็ใช้งานได้จริง
ถึงห้องแล้วนะคะทุกคน
โน้ตบุ๊กแบบนี้นะคะ มีทุกห้องเลยนะ แล้วก็มาหยิบใช้งานได้ฟรีทุกคาบเลยนะคะ แล้วคือคาบเนี้ยคืองานเยอะมาก เราก็แค่ทำงานกับคอมนะคะ ไม่มีอะไรพิเศษเลย ไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ดูเลยนะคะ ทุกคนขอโทษด้วยนะคะ
What?
We're gonna miss you.
<laughs> ก็คือคาบเนี้ยจริงๆเราเป็นโฮมรูมแต่ว่าเรามีงานต้องไปทำเป็นงานของคาบ4เวลาจะไปไหนนะคะ ก็ต้องแบบว่ามี hall pass
คือเป็นใบที่เวลาเราเจอครูระหว่างทางเดินเนี่ย เราก็จะโชว์ให้เขาดูได้ว่าเราไม่ได้โดดเรียนไปไหนนะอะไรแบบนี้
ไปดูกันนะคะว่า จะต้องทำอะไรบ้าง คือโฮมรูมมันก็จะเป็นเหมือนแบบ feel เข้าแถวหน้าเสาธงก็จะว่าแต่แบบอยู่ระหว่างคลาสเหมือนแบบมีประกาศอะไรก็จะมารวมไว้ที่คาบโฮมรูมก็ นี่คือคลาสเราเองคลาสแฟชั่นดีไซน์นะคะ เราเรียนคาบ4ในคลาสก็จะมีแบบชุดเดรส แบบนี้ สามารถซื้อได้ก็คือเคยซื้อไปแล้วด้วยตัวหนึ่งพาไปดู ก็แบบเป็นเดรสที่เป็นแบบทางการก็มี แล้วก็เป็นแบบชุดเดรสที่ใส่ไป prom ก็มี แล้วก็อุปกรณ์การเรียนเครื่องจักรเย็บผ้าก็แบบ มีหมดแล้วก็ใช้ได้เกือบทุกอัน ก็มีช่องเก็บของ อันนี้เป็นของที่เราใช้กันจริงๆ อันนี้คือของเราคือแบบ ของเต็มมาก ชุด prom ประมาณนี้มีเตารีดประมาณ3อัน ก็คือเยอะมาก แล้วก็มีกระจกด้วย แบบนี้ เปลี่ยนชุด ห้องเปลี่ยนชุดก็มีรองเท้าก็คือขายหมด แต่คือมันเป็นของมือสองที่นักเรียนใส่แบบ prom ปีนึงก็เอามาแบบวางขายที่นี่ก็ขายต่อให้นักเรียนปีต่อไปได้อีกอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคลาสที่แบบเจ๋งมาก
ตรงนี้ก็เป็น part ห้องเรียน ส่วนตรงนี้เป็น part ชุด Yes me.
Nice.
ทุกวิชานะคะจะเรียนใน Google Classroom หมดเลยนะคะ แล้วก็สั่งงานเก็บคะแนนตามงานใดๆคือใน Google หมดเลย แล้วอันนี้ก็คือเป็น agenda ที่เราต้องมาเช็คว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนอะไรบ้างในคลาสนี้นะคะ อันนี้คือแบบมันมีแค่ของเคมีที่เราต้องเข้ามาเช็คนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์การเรียนที่เขาให้ในห้องเรียนนะคะ ก็เหมือนกับคลาสแรกที่แจกฟรี แต่ว่าอันนี้แบบเป็นถุงๆของแต่ละโต๊ะตัวเองไปนะคะ มีทุกอย่างใช้งานได้จริงค่ะ อันนี้คือตอนเรามีข้อสงสัยเราก็ยกมือถามนะคะ คือแรกๆเราก็ไม่กล้ายกเหมือนกันนะ แต่หลังๆคือยกจนปวดมือค่ะ ระหว่างรอนะคะ เรามาดูเนื้อหาที่เรียนกันดีกว่า คือเราเรียนสายวิทย์ที่ไทยนะคะ แล้วก็เราชอบเคมีก็เลยมาลงเคมี แต่เรารู้สึกว่ามันเสียเวลาเพราะว่ามันง่ายนะคะ เอาเวลาไปเรียนวิชาสนุกๆดีกว่าเนาะ
พักกินข้าว แบบว่า เข้าไปเรียน
I'm watching my show.
คือเข้าไปเรียนครึ่งชั่วโมงเข้ามาแล้วชั่วโมงครึ่งใช่ไหมก็ไปเรียนครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกมากินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเรียนอีกชั่วโมงนึงก็ไปกินข้าวกันนะครับ
Huh? What? What?
ข้าวกลางวันที่โรงเรียนนะคะ ก็ฟรีนะคะ หยิบเลือกกินอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอา extra ก็คือต้องจ่ายเพิ่มนะ
ก็อันนี้ก็คือ first vlog ของเรานั่นเองนะคะ เป็นคลาสเย็บผ้า
Are you talking smack about me, Peachy?
Yeah. Hi, look at
This is like Peachy's vlog.
Wait.
What? Oh, hello.
Introduce yourself.
I'm Ashlyn.
คือในคลาสก็จะเย็บผ้าแบบนี้
Huh?
Hi, I'm Daly, the short kid. Kind of annoying.
What?
คืองานของเราเอง สวยปะ คือเพื่อนบางคนก็แบบยังไม่เสร็จ ก็คือกำลังทำกางเกงใช่ปะ แล้วแบบว่าเขาก็ให้ไปซื้อผ้ามา อันนี้คือ no อันนี้คือผ้าที่ซื้อมาตอนแรกแล้วคือแบบมันยากมาก คือมันลื่นๆเนี่ย เขาก็เลยแบบว่าหาให้ใหม่ ก็เลยต้องใช้อันนี้ อันนี้ก็คือผ้าของเพื่อนเอง
Oh, well, be sure and get my shirt.
Your favorite shirt.
หลังเลิกเรียนนะคะ แล้วก็ไป hang out กับเพื่อนนะ ไม่ได้ถ่ายจบคลิปเลย ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ